วันนี้ก็เรียกว่าเป็นพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์นะครับ เราอยากให้ทุกคนที่ได้เหรียญไปบูชาต่อจากนี้ไปได้ความคุ้มค่าได้ความเป็นสิริมงคล เราไม่ได้จะเกิดจากความตั้งใจว่าฉันจะไปทำเหรียญเพื่อให้คนเช่า เราอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างทิ้งไว้ในแผ่นดิน จริงๆด้วยวันเกิดเนี่ยไม่ได้กะที่จะทำบุญเอ่ออะไรที่เป็นทางการอยู่แล้วเพราะปกติก็จะเดินทางตลอดใช่ไหมครับจะทำบุญเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเอ่ออย่างที่ได้ได้ได้เห็นข่าวกันก็คือพี่จะตั้งใจทำเรื่องเหรียญเจิ้งเจามาประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับแล้วจนมาเจอพี่ป๋องพี่ป๋องก็เลยได้ทำให้เหรียญเจิ้งเจานี้สำเร็จขึ้นมาได้วันนี้ก็เรียกว่าเป็นพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์นะครับเราอยากให้ทุกคนที่ได้เหรียญไปบูชาต่อจากนี้ไปได้ความคุ้มค่าได้ความเป็นสิริมงคลที่อยากตั้งใจที่จะทำภาพยนตร์ซีรีส์นะครับเกี่ยวกับความเป็นมาหรือเรียกว่าเราอยากให้ คนรุ่นต่อๆมาได้เห็นว่ารากของแผ่นดินคืออะไรนะครับรวมถึงการที่พี่ได้เดินทางไปมาหลายที่เนี่ย ก็ได้คุยกับพระในหลายๆท่านซึ่งเราได้เห็นแล้วว่าหลายๆเรื่องที่เราอยากจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสองคือบางที่โรงครัวอย่างเช่น ที่ไปคุยกับหลวงพ่อคือวัดเขาขุนพนม คนเข้าไปข้างหน้าวัดแต่หลังวัดเนี่ยไม่ค่อยได้มีใครเข้าไป ก็เลยจะไม่รู้ว่าที่วัดขาดครัวรุ่นนี้เป็นรุ่นเจิ้งเจ้าบารมีชนะมารส่วนข้างหลังก็เป็นพระปิตาของพี่ป๋องนะครับ รุ่นแพ้ไม่เป็นนะครับจะมีพระพระเจ้าตากสินนะครับหรือว่าเจิ้งเจ้าเป็นชื่อพระนามที่คนจีนและกษัตริย์จีนเอ่ย ก็คือหมายความว่าเป็นกษัตริย์แห่งประเทศสยามอย่างทางด้านหลังเองก็จะมีหลวงปู่เทพโลกอุดร นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ในตำนาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็รู้สึกว่าความหมายของพญามังกรกับพญานาคราชเนี่ยคือเป็นผู้ปกปักดูแลพระศาสนาในสองแผ่นดินก็คือไทยและจีน
อ่า
ผมก็เลยบอกพี่ป๋องผมมีความตั้งใจแบบนี้พี่ป๋องเคยดูเหรียญที่ผมออกมาแบบรุ่นแรกพี่ป๋องบอกว่าพี่พูดตรงๆนะมันไม่สวยเลยอันนี้ เกิ <coughs> ดจากความตั้งใจที่พี่ป๋องบอกว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ห้อยอ่ะ หรือบางคนเขาห้อยพระอยู่แล้วอ่ะเขาอยากตั้งบูชาได้ไหมที่สำคัญคือบางคนก็มีความชอบสีแตกต่างกัน
ฮะ
แสดงว่าอันนี้พี่อ้ำก็มีส่วนในการออกแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
จริงๆแค่เอาความตั้งใจนะครับมามาฝากพี่ป๋องเอาไว้บอกพี่ป๋องผมมีรูปแบบศิลปะแบบนี้ผมอยากสื่อสารแบบนี้ที่เหลือพี่ป๋องจัดการเองหมดเลย <laughs> ว่าจะเป็นการดีลกับโรงงานซึ่งถ้าถามพี่พี่ทำคนเดียวอ่ะพี่ทำไม่ได้แบบนี้ ยังไงอีกสักยี่สิบปีก็ทำไม่ได้
แต่ก็ อ้ำก็ไปดูงานเอง
ครับ
หลายเที่ยวไปโรงงานหลายเที่ยวมาก ก็อยากจะให้เห็นวิธีการทำงานตั้งแต่แกะเลยนะเนี่ย
ครับ
ไปดูแกะ แล้วก็ดูออกแบบปั๊มมาดูได้ยังตกแต่งจน
จริงๆพี่ไม่เคยอยู่ในวงการนี้เลยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ไม่เคยรู้ว่าจะต้องละเอียดขนาดนี้ นะครับ
บางวันก็ไม่ได้หลับได้นอน เพราะว่าจะกระทำให้มันเสร็จ
อืม
หลังจากนี้ก็จะ เปิดให้จอง หลังจากเสร็จจองแล้วเราจะมีพิธีปลุกเสกใหญ่อีกครั้ง แล้วก็จะแจ้งให้ทราบว่าเป็นที่ไหนบ้าง
ครับเราไม่ได้จะเกิดจากความตั้งใจว่าฉันจะไปทำเหรียญเพื่อให้คนเช่าเราอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างทิ้งไว้ในแผ่นดิน